บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หนุมานนะคะ สวัสดีงานคัสตอมพร้อมเล่นกับป้านุชค่ะ สวัสดีคนพิพิธด้วย สวัสดีประเทศไทย <laughs> สวัสดีทุกบ้านนะคะ ที่รักในความเป็นไทยนะคะ โมเดลโขนนะคะ อยากให้มาโลดแล่นในโลกของโมเดลของเรา โอเค บ้านนี้นะคะ เป็นของบ้าน เป็นพี่หนุมานของบ้านนี้ สั่งโจงสีฟ้าเพิ่มด้วย ได้โจงทองแล้วก็โจงสีฟ้าเพิ่มนะคะ น้องเป็นงาน custom body ขนาด 1/8 เป็นงานทางฝั่ง body เป็นงานของทางฝั่งค่ายจีนนะคะ custom โดยป้านุชนะ หัวของโขนพิพิธป้านุชติดกาวตรงช่วงของจอนหูให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทั้ง 3 ส่วน 2ฝั่งนะคะ ก็เป็น 6 ส่วนนี้นะคะ ด้านหลังเป็นเส้นผม เส้นผมเป็นไหมสวยงามแบบนี้ ถ้าสมมุติว่า ไหมเขาแอบเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถหาอะไรเนี่ยเขี่ยออกมาได้นะคะ เนี่ยเขี่ยออกมาแล้วก็จัดแต่งทรงให้สวยงาม ตรงท้ายทอยก็จะเป็นผมแบบนี้ ดูน่ารักใช่แหละ หัวน้องสามารถก้มได้นะคะ เงยหน้าได้ ก้มหน้าได้ หันซ้าย หันขวา มีอิสระในการโพสท่าทางนะคะ พาไปเที่ยวไปเล่นนะ แสดงท่าทาง แขนอยากดัดตรงไหนให้จับส่วนนั้นนะคะ น่ะ อยากงอข้อศอกก็จับข้อศอก อยากงอข้อมือก็จับข้อมือนะคะ อยากงอหัวไหล่ ดัดหัวไหล่ก็จับตรงหัวไหล่นะคะ เด็กๆจะปลอดภัย แล้วก็ไม่หักง่ายนะ ไม่หักไม่แตกไม่ร้าวนะคะ จะอยู่กับเราได้นานๆ ทีนี้ การทรงตัวให้น้องนะคะ จับให้มั่นคงก่อน ข้อต่อต่างๆ จับทิศทางให้ดี น้องก็จะยืนได้มั่นคงนะ เท้าไม่มีกาวนะ เท้าไม่มีกาว ว่าป้ามนุษย์คะ ทำไมน้องมาอยู่บ้านหนูแล้วยืนไม่ค่อยได้ ทำไมในคลิปส่งงานป้านุชน้องยืนง่ายจัง คุยกันรู้เรื่อง คุยกันรู้เรื่องนะคะ หัวน้องสามารถถอดได้นะคะ ก็พยุงหัวให้ดี ดึงตรงๆออกแบบนี้ กรณีที่ต้องการใส่เสื้อสวมหัว แต่ถ้าไม่ได้ใส่เสื้อสวมหัวก็ไม่ต้องถอดนะคะ การถอดเข้าออกออกบ่อยๆเนี่ย จะทำให้จอยหลวมได้ แล้วก็ในอนาคตก็จะทำให้หัวก็จะหมุนติ้วๆอะค่ะ นี่ก็คือหัวแน่นนะคะ ไม่ได้หมุนติ้วๆนะ อยู่ทรงตรงไหนก็อยู่ทรงนั้น โจงกระเบน ในส่วนของโจงกระเบนนะคะ สามารถถอดได้ก็งอปลายเท้าน้องลงแบบนี้ แล้วก็รูดตรงๆลงมา ทีนี้ก็ใส่เสื้อชุดใหม่ชุดหล่อพาไปเที่ยวแล้ว ถ้าอยากใส่โจงกระเบนอีกครั้งนะคะ ก็ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ งอปลายเท้าน้องลงแบบนี้ แล้วก็สวมลงไปให้เท้าเนี่ยค่ะ พ้นจากจีบของโจงกระเบนนะคะ ผ้าตัดไทยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟในเรื่องของดิ้นที่จะเกี่ยวอะนะคะ เนี่ยดิ้นตรงนี้ค่ะ ดิ้นทองดิ้นเงินที่จะเกี่ยวกับปลายเท้าได้ เพราะฉะนั้นระวังหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ พอปลายเท้ากับส้นเท้าน้องหลุดออกมาจากโจงกระเบนทั้งเท้าแบบนี้แล้วก็ดันตรงกลาง ค่อยๆดันนะคะ ในส่วนของผ้าคาดตรงกลางเนี่ยจะแข็งแรงหน่อย ค่อยๆดันขึ้นไป แล้วก็เนี่ยค่ะ ให้พ้นเอว ดันให้สุดเป้าพ้นเอวนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จัดแต่งทรงของโจงกระเบนให้สวยงามนะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ใส่จงสีฟ้าดีกว่าเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ โจงกระเบนถ้าเกิดว่าจีบไม่สวยนะคะ ก็จัดแต่งให้สวยงาม อย่าลืมนะคะ อยากงอข้อศอกข้อเท้า เอ้ย อยากงอข้อศอก อยากงอหัวไหล่ อยากงออะไรตรงไหนให้จับตรงนั้นนะคะ จับตรงนั้น แล้วก็ ข้อเท้าก็เหมือนกัน เข่าก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยงอได้ ก็ให้จับตรงเข่า บางจุดก็จะแข็งหน่อย เพราะว่า body เป็นพลาสติกผสมอะค่ะ เป็นงานเหมือนกับ บาร์บี้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เป็นเรซิน ไม่ใช่เป็นพลาสติกที่เป็นเรซิน หรือว่าเป็น แบบกันผ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ เขาจะเป็นพลาสติกนุ่มๆเนี่ย นุ่มๆนะคะ มีความนุ่มๆด้วย แล้วก็นิ่มๆด้วยเนี่ยค่ะ มือก็จะนิ่มๆด้วย งอได้เนี่ยค่ะ จับงอได้ดัดได้อะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เวลาจับน้องก็ระวังหน่อยนะคะ เนี่ยการทรงตัวจับน้องให้ดี จับเท้าให้มั่นคง แล้วก็ให้ยืนนะคะ รองเท้าที่จะหามาใส่ให้น้อง ก็มีความสำคัญนะคะ ถ้าพื้นรองเท้าแบบว่า หนาเกินไป มันก็จะทำให้ความยืดหยุ่นเยอะ น้องก็จะยวบยวบอะค่ะ นึกออกไหม นึกออกเนาะ แต่ถ้ารองเท้าที่พื้นบางๆหน่อย แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปอะค่ะ พื้น ถ้าหนาก็ต้องเป็นพื้นแข็งๆหน่อยนะ ก็จะทรงตัวได้ดี แล้วก็พื้นต้องเรียบนะคะ น้องก็จะยืนได้ดีแบบนี้เลย โอเค พร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ พี่หนุมาน เมื่อกี้ใส่จงทองใช่ไหม ตอนนี้ใส่จงฟ้าดีกว่า ของบ้านนี้นะคะ พร้อมกลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนงานคัสตอมพร้อมเล่นของป้านุชนะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ